สวัสดีครับ FC ฟิวคิลเลอร์พาสทุกท่านด้วยก็สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 2 ของปีครับสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโอ้โหก็ค่อนข้างน่าเสียดายมากแหกโค้งกันไปตามๆกันก็สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 2 เราต้องบอกว่ามาแก้มือกันหน่อยนะครับทบต้นทบดอกวันนี้อยากให้มองไปที่ลีกสกอตแลนด์ครับเจ้าบ้านอย่างอาเบอร์ดีนครับวันนี้จะเปิดบ้านพบการมาเยือนของลอสเคาน์ตี้แน่นอนครับผลงานของทั้ง2ทีมตอนนี้โอ้โหแย่มากนะครับโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างอาเบอร์ดีนที่ไม่ชนะใครตอนนี้มา 5-6 เกมติดต่อกันแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่อันดับ 3 ของตารางส่วนทีมเยือนครับผลงานก็ถือว่าพอๆกันแล้ววันนี้ออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแล้วเวทน้ำหนักที่ออกมาครับให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาเบอร์ดีนดูดีกว่าที่ 0.5 ถึง 1 ช่วงตัวครับวันนี้บอกเลยว่าเป็นฟุตบอลแฮนดิแคปแปลกครับวันนี้ให้เชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างอาเบอร์ดีนได้ส่วนคู่ที่2ครับวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับชิงแชมป์แห่งอาเซียนครับทีมชาติเวียดนามครับลงเล่นในบ้านวันนี้เจอกับด้านทีมชาติไทยของเราแน่นอนครับ2ทีมนี้เป็นทีมที่ต้องว่าคู่กัดคู่แข่งกันมาตั้งแต่ยุคเก่าๆนะครับยุคน่านเนินเลยนะครับวันนี้แล้วมาเจอกันแล้วเป็นนัดชิงชนะเลิศรอบแรกผมมองว่าคู่นี้เป็นเกมที่สนุกสุดมันอย่างแน่นอนแต่ครับวันนี้คนไทยเชียร์ไทยครับวันนี้มองว่าทีมชาติไทยไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่นอนครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรือว่าตัว VIP ของเราก็มาตามนัดเมื่อคืนสามารถมาเจอผมได้ทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องครับสำหรับวันนี้นะครับดูบอลแบบมีความสุขครับขอบคุณครับ